BEINGISAN แบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง ตอนนี้นำพาท่านผู้ชมมาย้อนอดีตถึงความเป็นมาของเมืองเก่า ที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ก่อน ปัจจุบันนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็นร่องรอยอยู่ครับที่ใบบุญกำลังนำเสนอสู่พี่สู่น้องอยู่ในขณะนี้ก็คือบ้านฝ้าย หรือว่าเมืองฝ้ายในอดีต เป็นเมืองโบราณครับตั้งอยู่ในเขตตำบลเมืองฝ้ายอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ ลักษณะของเมืองกับเป็นรูปวงกลมขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใกล้ลุ่มน้ำห้วยลึก ที่ไหลขึ้นไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ลงสู่ลำปลายมาศ ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของชุมชน3หมู่บ้านนำกันครับที่มีการยับย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณหม่องนี้ นั่นก็คือบ้านฝ้ายหมู่ที่1บ้านปราสาททองหมู่ที่9แล้วก็บ้านคูเมืองหมู่ที่10ครับ เมืองฝ้ายก็เป็นเนินโคกเมืองขนาดใหญ่ที่ปรากฏร่องรอยการเข้ามาอยู่อาศัย ซ่อนทับกันมา แล้ว4ยุค4สมัยนำกันครับ เริ่มตั้งแต่พุละเป็นชุมชนยุคเหล็กที่มีอายุประมาณ 2,000 ถึง 2,300 ปี แล้วก็ยุควัฒนธรรมหินตั้ง ในช่วงพุทธศตวรรษที่5ถึงที่9ที่เพิ่นได้มีการค้นพบค้นพ้อการจัดวางหินล้อมรอบ พื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์บนเนินสูงหลายแห่งหลายบ่อนครับ แล้วก็ยุควัฒนธรรมภารตพิวัตรทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่10ถึง14ที่มีการสร้างเมืองเป็นรูปวงกลมดังที่ปรากฏให้พี่น้องเห็นนี่แหละครับมีขั้นดินแล้วก็คูน้ำ3ชั้น แต่ละชั้นก็อยู่ห่างกันประมาณ 50-60 เมตรความกว้างของแนวเหนือจดใต้ชั้นนอกก็ประมาณ900คูณ800 เมตรชั้นในสุดก็400คูณ450 เมตร แล้วก็ช่วงวัฒนธรรมแบบรัฐศรีจานะสะมหายาน ราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 บริเวณเมืองฝ้ายโบราณได้ปรากฏร่องรอยสิ่งก่อสร้างทางความเชื่อความศรัทธาด้านศาสนา แต่ก็ได้ถูกทำลายไปในหลายยุคหลายสมัยเริ่มจากกลุ่มหินตั้งที่จัดวางหินเป็นรูปแบบต่างๆล้อมรอบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์บนเนินดินสูงอย่างน้อย4กลุ่มสถูปหรือว่าปราสาทเจ็ดใดฐานอาคารศาสนสถานก็โดยอิฐ 4-5 แห่ง ปราสาทคู่ตะนอบคู่กันนอบ ปราสาทคู่ตะบึงและก็แนวถนนโบราณหรือว่าขั้นผันน้ำ ทั้งนี้ก็ยังได้พบพ้องานพุทธศิลป์ชิ้นเอกที่เมืองฝ้ายมองนี่น้ำครับ คือพระพุทธรูปปางสมาธิปางนาคปก ในคติพระสมณโคดมหรือว่าพระพุทธเจ้าของฝ่ายสถิรวาทหรือว่าเถรวาทอายุทางด้านศิลปะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 11 12 ลักษณะของพุทธศิลป์ก็เป็นแบบแคว้นอันทละซึ่งได้รับอิทธิพลงานด้านพุทธศิลป์มาจากพวกคุปตะ ที่เพิ่นได้เว้าได้เล่าสืบต่อกันมาว่าได้ขุดพบพ้อที่บริเวณซากอิฐในป่าไผ่ด้านทิศตะวันตกของเมืองฝ้าย แล้วก็ได้ถูกย้ายไปประดิษฐานซ่อนเสียงไว้ที่ศาลปู่ตากลางหมู่บ้านชาวบ้านเอิ่นกันว่าปราสาทกลางบ้าน หรือว่าปราสาทเจ็ดใดเป็นซากเดินดินขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของเมืองโบราณ ต่อมาในปลายเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2507 ได้ถูกโจรกรรมขนย้ายโดยเกวียนจากบ้านฝ้ายไปถึงบ้านหินดาดที่ห่างออกไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 26 กิโลเมตร เพื่อนำไปขายให้กับพ่อค้านายหน้าที่สินำไปส่งต่อสำหรับผู้สั่งซื้อปลายทางยังทางกรุงเทพมหานคร ในราคา 7,000 บาท แต่ว่าได้เกิดการทะเลาะวิวาทเพราะเรื่องการแบ่งเงินบ่ลงโตกันเหตุให้เกิดการชกต่อยชาวบ้านเพิ่นเห็นเหตุการณ์แล้วก็ฮู้พิรุธจึงได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสถานีตำรวจภูธรกิ่งห้วยแถลงในตอนนั้นสมัยนั้นเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ออกมาตรวจสอบแล้วก็นำกำลังจับกุมพบรถหกล้อและก็คนแปลกหน้าอีกจำนวนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณสระน้ำในที่ดินของนายอดุลและก็นางท่องมีค่าดีจากนั้นก็ได้สอบสวนแล้วก็ได้ทราบเรื่องจากคนขายคนหนึ่งที่ปีปากเว้าออกมาโดยบ่ฮู้ภาษีภาษาว่าตนเองได้ขนของเก่าขนพระเก่ามาจากทางบ้านฝ้ายบ่มีของผิดกฎหมายอีหยังดอกครับว่าซั่นความนี้ก็จังแตก เหตุให้เจ้าหน้าที่นี่ ตลอดจนชาวบ้านนะครับฮู้ว่า ได้ลักขนลักพระมา เมื่อชาวบ้านกับตำรวจฮู้เรื่องจังสั่นก็จังได้พากัน ซอยกันออกค้นหาพระ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณบ่าย 3ของวันที่ 5 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2507 นายมีเพิ่นก็ได้เป็นผู้ไปพบพ้อพระพุทธรูปในสระน้ำ จากนั้นตำรวจก็กลับมาเอารถหกล้ออีกครั้งแต่ว่าปรากฏว่าผู้ร้ายไหวโตทันครับได้ขับหนีออกไปก่อน จังจับได้เฉพาะชาวบ้านที่รับจ้างขนพระมาเท่านั้น ชาวบ้านหินดาดก็จังได้พากันอัญเชิญพระพุทธรูปโบราณจากเมืองฝ้ายองค์นี้ครับไปประดิษฐานไว้ที่วัดอุทัยมัคคารามแล้วก็พากันเอิ้นว่าหลวงพ่อศรีเพื่อเป็นสิริมงคลต่อมาพระครูอาทรนวกิจเจ้าอาวาสเพิ่นได้ให้นามพระองค์นี้ใหม่ว่าพระพุทธศรีพิทักษ์ชนแล้วก็ได้เอิ้นกันมาตราบเท่าจนทุกมื้อนี้ หลังจากนั้นต่อมาในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชพ.ศ. 2513 เมื่อชุมชนได้เริ่มขยับขยายโตมีการหักร้างถางพงภายในโคกเมืองมากขึ้นนายลับขุนน้ำเพิ่นก็ได้ขุดพบขุดพ้อพระพุทธรูปหินทรายอีกองค์หนึ่งแสดงพระหัตถ์วิตกะมุทราทั้งสองพระหัตถ์แต่พระหัตถ์ข้างซ้ายได้หักไป มีความสูงประมาณ1 เมตรซึ่งเป็นงานพุทธศิลป์รูปพระชานิพุทธอมิตภะตามคตินิกายสุขาวดี ของฝ่ายพุทธมหายานที่นิยมในวัฒนธรรมทวารวดีช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 14 ชาวบ้านเพิ่นก็ได้พากันนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านฝ้าย ต่อมาก็ได้ถูกโจรกรรมอีก แต่ก็ตามจับขึ้นมาได้ ปัจจุบันก็นำไปเก็บรักษาและก็จัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร เมื่อชุมชนชาวบ้านนะครับเพิ่นได้พากันขยับขยายโตจับจองแผ้วถางที่ดินไปทั่วเกาะเมือง ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2514 นายเสนอนาคินชาติและก็นางอารมณ์นาคินชาติเพิ่นได้พากันขุดพบพระพุทธรูปและก็ พระโพธิสัตว์สำริดอีกจำนวน3องค์ เล่ากันว่าพบพ้อที่บริเวณข้างถนนดินทางด้านทิศใต้ในเกาะเมืองสันในว่าซั่น ในระหว่างที่ฝนตกหนัก น้ำได้ไหลจากกลางเนินเกาะเมืองชะล่างนาดิน ลงมาตามถนนจนปรากฏรูปพระประติมากรรมสำริดลอยขึ้นมาว่าซั่น ชาวบ้านในยุคนั้นเพิ่นได้พากันเอิ้นรูปพระประติมากรรมสำริด3องค์ที่พบพ้อนี่ว่าพระสามพี่น้อง เว้ากันว่ามีร่องรอยการถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากซากศาสนสถานรอบเมืองฝ้าย แล้วก็นำมาซ่อนเสียงฝังร่วมกันไว้ในหลุมเดียวกัน ซึ่งอยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2507 ที่มีการค้นหารูปพระประติมากรรมโบราณจากเขตอีสาน เพื่อโจรกรรมนำไปขาย พระพุทธรูปสำริดทั้ง3องค์จังมีรูปแบบของงานศิลปะที่แตกต่างออกไปสิบ่คือที่ได้ปรากฏหลายๆหม่องหลายๆบอน และก็ยากที่สิหาที่ไปที่มาได้ชัดเจนว่าซั่น นอกจากนี้ก็ยังมีวัตถุโบราณอีกหลายชิ้นหลายอย่างครับที่เพิ่นได้เก็บรวบรวมรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมยากที่สิประเมินค่าประเมินราคาได้หากว่าพี่น้องท่านผู้ชมมีโอกาสได้แวะเวียนมาแถบทินแถวนี้กะแวะเข้ามาเบิ่งมาชมมาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอีกได้ครับเพิ่นได้รวบรวมเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองฝ้ายหม่องนี้แหละครับ สำหรับบ้านฝ้ายหรือว่าเมืองฝ้ายเมืองโบราณนี่ครับปัจจุบันกะมีฐานะเป็นตำบลตำบลหนึ่งในเขตอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองฝ้ายเพิ่นกะจัดตั้งมาจากสภาตำบลเมื่อวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2540 ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลลงวันที่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2539 ที่มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับทั่วไปเล่มที่113ตอนพิเศษ52งอลงวันที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2539 ตำบลเมืองฝ้ายมีพื้นที่ครอบคลุม 60 ตารางกิโลเมตรคิดเป็นไร่กะ 37,757 ไร่ อาณาเขตด้านทิศเหนือติดต่อกับเขตตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับตำบลละลวดอำเภอชำนิและกับพื้นที่ตำบลเมืองไผ่อำเภอหนองกีฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตพื้นที่ตำบลละลวดอำเภอชำนิ แล้วก็พื้นที่ของตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ตำบลสาแก้วอำเภอหนองหงส์น้ำกันครับ ในเขตตำบลกับเมยูน้ำกัน12หมู่บ้านคือบ้านฝ้ายหมู่ที่1บ้านหนองเต็งหมู่ที่2บ้านหนองตะข้อหมู่ที่3บ้านหนองย่างหมูหมู่ที่4บ้านโคกปราสาทหมู่ที่5บ้านหนองสามหมู่ที่6บ้านหนองม่วงหมู่ที่7บ้านประชาสามัคคีหมู่ที่8บ้านปราสาทท่องหมู่ที่9บ้านคู่เมืองหมู่ที่10บ้านปราสาทอำนวยหมู่ที่11บ้านโป่งตึกพัฒนาหมู่ที่12ครับได้นำผ้าพี่นำผ้าน้องมาเลาะซองยองยำเบิงชุมชนโบราณเบิงเมืองโบราณทางอำเภอหนองหงส์ นั่นก็คือบ้านฝ้ายหรือว่าเมืองฝ้ายในอดีต พาพี่พาน้องมาฮู้จักแล้วก็สิได้อำลาพาจากละครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นกำลังอกกำลังใจ ในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube โชคดีมีสุขทุกท่านครับ